ปี 2025 มาถึงพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในโลกของยานยนต์ท่องเที่ยว และหนึ่งในดาวเด่นที่ทำให้ผู้คนทั้งโลกต้องหันมามองก็คือ รถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota Camper Motorhome 2025 นี่ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาแต่มันคือการปฏิวัติวิถีชีวิตบนท้องถนน ที่จะทำให้การเดินทางของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อพูดถึงการท่องเที่ยวระยะไกล หลายคนอาจนึกถึงความเหนื่อยล้า การแวะพักโรงแรมหรือความไม่สะดวกในการหาสถานที่พักผ่อนระหว่างทาง แต่โตโยต้ากลับเปลี่ยนมุมมองนั้นทั้งหมดด้วยการสร้างบ้านเคลื่อนที่ที่ไม่เพียงแค่สะดวกสบาย แต่ยังหรูหราและตอบโจทย์คนรักการเดินทางได้อย่างเหนือชั้น ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Camper 2025 มาในสไตล์โมเดิร์นล้ำอนาคตผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหรา ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าเลดทรงยาวเฉียบคมล้ำยุคตัวรถถูกออกแบบให้มีความแอโรไดนามิก ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ถึงแม้จะมีขนาดใหญ่แต่กลับให้ความรู้สึกคล่องตัวเมื่ออยู่บนถนนทุกเส้นทาง เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางอย่างเหลือเชื่อ ห้องโดยสารตกแต่งอย่างมีสไตล์เน้นวัสดุคุณภาพสูงทั้งหนังแท้ไม้แท้และไฟ ambient lighting ที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ของผู้โดยสาร ห้องโดยสารออกแบบโดยคำนึงถึงทั้งความสะดวกและการใช้งานจริง มีเตียงคู่ที่สามารถพับเก็บได้ โซฟานุ่มสบายโต๊ะอาหารแบบพับและห้องครัวขนาดย่อมที่มาพร้อมเตาอบ เตาไฟฟ้า อ่างล้างจาน และตู้เย็น ระบบน้ำภายในรถได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาด ทั้งระบบกรองน้ำดื่มและแทงน้ำใช้ ที่มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัดปริมาณน้ำ พร้อมทั้งระบบควบคุมอุณหภูมิที่สามารถปรับได้ทั้งแบบความร้อนและความเย็น ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปในพื้นที่หนาวจัดหรือร้อนระอุ รถบ้านคันนี้ก็พร้อมจะรับมือกับทุกสภาพอากาศ ในด้านเทคโนโลยี Toyota Camper 2025 เต็มไปด้วยนวัตกรรมล้ำสมัยมีระบบควบคุมด้วยเสียง AI ผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถสั่งงานได้ด้วยคำพูด ทั้งเปิดเพลงเช็คเส้นทางสั่งทำอาหาร หรือแม้แต่เปิดหน้าต่างระบบความบันเทิงภายในประกอบด้วยจอสมาร์ททีวีขนาดใหญ่พร้อมลำโพงรอบทิศทาง Dolby Atmos และอินเทอร์เน็ตดาวเทียมที่ให้คุณเชื่อมต่อออนไลน์ได้แม้จะอยู่กลางป่า การขับขี่ของรถบ้านคันนี้ก็ไม่น้อยหน้าโตโยต้าใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่ทั้งประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ ที่สามารถปรับแรงบิดตามสภาพพื้นถนนได้แบบเรียลไทม์ทำให้คุณมั่นใจได้แม้จะขับขึ้นเขา ลงหุบหรือฝ่าฝนที่ตกหนัก ระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญโตโยต้าใส่ระบบเซ็นเซอร์รอบคันกล้อง 360 องศาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและระบบเตือนเมื่อขับออกนอกเลนทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจในทุกระยะทางที่ออกเดินทาง แต่สิ่งที่ทำให้รถบ้านคันนี้เป็น game changer ที่แท้จริงก็คือแนวคิด อิสรภาพในการใช้ชีวิต ที่โตโยต้าต้องการมอบให้กับผู้คนในยุคใหม่ ไม่ต้องรอวันหยุดยาวไม่ต้องจองโรงแรมล่วงหน้า แค่ขึ้นรถแล้วออกเดินทางได้ทันที ทุกที่คือบ้านทุกเส้นทางคืออิสระ Toyota Camper Motorhome 2025 ยังสามารถชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์ผ่านแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนหลังคา พร้อมระบบแบตเตอรี่ลิเธียมขั้นสูง ที่สามารถเก็บพลังงานไว้ใช้ได้ตลอดคืน เหมาะสำหรับคนที่ชอบตั้งแคมป์ในป่า หรือจอดรถพักในสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้า สำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงรถบ้านคันนี้ก็ไม่ลืมความต้องการของคุณ มีพื้นที่เฉพาะสำหรับสัตว์เลี้ยง พร้อมช่องระบายอากาศและกล้องภายในที่เชื่อมต่อกับแอปบนมือถือ ให้คุณสามารถดูแลสัตว์เลี้ยงได้แม้ในขณะขับรถ โตโยต้ายังเปิดโอกาสให้ผู้ซื้อสามารถปรับแต่งภายในได้ตามไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นธีมไม้ธรรมชาติโมเดิร์นมินิมอลหรือสไตล์ญี่ปุ่นแบบเซนทุกอย่างสามารถเลือกได้ตามใจชอบ แม้แต่กลิ่นภายในห้องโดยสารก็สามารถเลือกได้เช่นกัน ราคาเริ่มต้นของ Toyota Camper 2025 อยู่ที่ประมาณ 3.2 ล้านบาท ซึ่งอาจดูสูงสำหรับบางคน แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับบ้านหรูที่ขับเคลื่อนได้เทคโนโลยีล้ำสมัยความสะดวกสบายระดับโรงแรม 5 ดาว และอิสระในการใช้ชีวิตแบบไม่จำกัดมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าเกินบรรยาย กระแสตอบรับจากผู้ใช้งานจริงที่ได้ทดลองขับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือประสบการณ์ชีวิตที่เปลี่ยนมุมมองต่อการเดินทางไปตลอดกาล หลายคนถึงกับลาออกจากงานประจำเพื่อใช้ชีวิตแบบโนมาดิกเต็มตัวเพราะเชื่อว่าอิสรภาพและความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในทุกๆกิโลเมตรที่ได้ขับเคลื่อนไป ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางเดี่ยว คู่รักที่อยากมีชีวิตผจญภัยด้วยกัน หรือครอบครัวที่ต้องการสร้างความทรงจำใหม่ๆกับลูกๆรถบ้านคันนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตที่คุณจะไม่มีวันลืม โตโยต้าไม่ได้สร้างแค่รถแต่สร้างวิถีชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมายความอิสระและการเชื่อมต่อกับธรรมชาติด้วย Toyota Camper Motorhome 2025 ทุกเส้นทางคือบ้านทุกการเดินทางคือความสุข และนี่คือการปฏิวัติวงการรถบ้าน ที่จะทำให้โลกของการเดินทางไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเมื่อคุณได้ลองสัมผัสแล้ว คุณจะไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกเลย